สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ไก่ที่ อันนี้นะครับที่เพื่อนๆขอแบ่งนะครับ ก็จะแบ่งไปครับทีนี้จะเดินทางไป ที่กทมนะครับ ผมกทม วันนี้นะครับ วันนี้ก็ จะได้เดินทางไปแล้วนะครับ ก็เลยมาอัปเดตนะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ว่าเราทำจริงส่งจริงนะครับ อันนี้นะครับมี เพื่อนๆเขาขอแบ่งนะครับ ไก่มีตำหนินะครับ เอาไปทำสายนะครับ ก็จัดให้ตัวนี้นะครับนี่นะครับตัวขาวนะครับนี่นะครับ บอกว่ามีตำหนิอยากเอาไปทำสายแล้วก็ ตัวเมียนะครับ ผมคัดไว้3ตัวนะครับ แต่ ทาง เพื่อนที่เป็นเจ้าของนะครับ บอกว่า เอาตัวไหนก็ได้นะครับ ตัวไหนก็ได้ตัวเมียคัดให้เลยแต่ผมอยากให้เขา ได้เลือกนะครับก็เลยคัดไว้3ตัวนะครับนี่นะครับ คัดไว้3ตัวให้เลือกนะครับ ก็เลยถ่ายความคืบหน้านะครับ ถ่ายความคืบหน้าให้เพื่อนๆได้ดูว่าเราทำจริงส่งจริงนะครับ ผมนี่ครับ แล้วก็ นี่ครับก็จะเดินทางไปกทมบ่ายวันนี้นะครับ บ่ายวันนี้ก็จะส่งให้นะครับ นี่นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ ติดตามนะครับ นี่ครับ เจ้าเจ้นะครับ เจ้าเจ้หัวบากอันนี้ก็น่าจะมีร่องรอยการ ไปทำอะไรไม่ดีมาแล้วนะครับ ดูหัวนะครับ หัวมีแผลแล้วนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ตัวนี้นะครับ นี่ครับ สูงยาวเขาดีสีสวยนะครับ เสียอย่างเดียวนะครับ มีตำหนิที่หัวนะครับ หัวบากนะครับ ตั้งแต่น้อยนะครับ อันนี้ก็ยังเห็นบาดแผลอยู่นะครับ อาจจะช่วงที่ผมไม่อยู่ตอนหลังๆ 2-3 วันนี้นะครับ อาจจะแอบไปดื้อหรือเปล่านะครับ นี่มีรอยอยู่นะครับ มีรอยนะครับ อันนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะครับพอดีมีเพื่อนๆนะครับ โทรมาแล้วนะครับ อาจจะมาขอดูไก่นะครับ เพื่อนๆหลายคนตอนนี้ก็ติดต่อเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ให้ดูความคืบหน้าของไก่ที่จะส่งนะครับ ในบ่ายวันนี้นะครับนี่นะครับแค่นี้ก่อนนะครับผม